อันนี้ปลาร้าไข่นี่เขาแค่ช่วง มันก็จะมีปลาไหล ขายลูกของละ ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะมันจะทำเป็นไส้น้อยค่ะ
ปลาเค็ จ้าไส้น้อย
ค่ะมันจะมีไส้ใหญ่ขึ้นมาโลละร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
อัน ส่งไปนี่
อันนี้ว่าถ้าจะส่งแห้งนะจ๊ะ ร้อยหกสิบจ้ะ ขอบคุณค่ะเดินทางโชคดีนะคะ โอเคส่งอ่าแล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้ามาขายที่ละนิดที่น้อยเขาก็คั่วใส่น้ำเกลือสะสมไว้ที่ละน้อยที่ละน้อยสี่ละ
ครับ
มาไปอ่ะ
ก็มีพวกปลาส้มปลาล่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาทุกชนิดค่ะเราจะเฮ็ดของเราขึ้นมาขายจากนี้ จะเป็นพวกแปรสภาพจากปลาของธรรมชาติเฮาทั้งนั้นเราจะบ่ใส่ปลา เลี้ยงหรือว่าปลามาจากทางอื่นค่ะเราจะเน้นเพราะว่าเราจะเฮ็ดเป็นของจากเขื่อนลำปาวเราจะส่วนหลายเราจะเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์เน้นจากพวกปลา จะมีทุกอย่างตั้งแต่ปลาร้าพวกแก้วบองพวกปลาส้ม พวก ทุกชนิดเกี่ยวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาจะว่าเป็นปลาตัวหรือว่าปลาเป็นเนื้อปลา ของเขาจะเฮ็ดเป็นแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาทุกชนิดค่ะ โปรโมทเมืองเฮาให้แน่ให้ลูกค้ามาเที่ยวหลายๆตัวนี้ตอนอ่าทำอัน
พอห้าโลไหมนี่ตัวนี้นี่
แต่ส่วนมากเขาจะบ่กิน เอาไปเฮ็ดของสวยงามไปสู่ทาสี
ปลาจ้ะ ใส่แล้วจ้ะ
อันนี้อันนี้อีหยังนี่
ปลาทินอยู่ไสหมองเขาจะขายปลานิ่ม
ปลานิ่มสดเหรอคะ
บ่แม่น
อัน
อันนี้เป็นแล้วบ่นี่ เด้นั่น
หน้า หน้าไปถามน้องว่าปลาอีหยังปลานิ่ม
นี่ไงนี่ไงส้มนั่นน่ะสงสัย
ออนไลน์เขาก็ขายเพราะว่าเขาจะเริ่มขายออนไลน์ช่วงโควิดนั่นแหละค่ะช่วงโควิดเขาเพราะว่าลูกค้าเขาเขาจะมานั่งขายอยู่หน้าร้านเนาะลูกค้าเขาบ่มีเห็นบ่ค่ะเขาก็เลยเริ่มขายออนไลน์แต่ช่วงโควิดมาตอนนี้ลูกค้าออนไลน์เขาก็หลายแต่ละมื้อนี่ถ้าเขาเฮ็ดส่งนี่เขาก็เฮ็ด
อืม
ช่วง หาปลาได้นี่ เงินหมุนเข้าร้านมื้อละเป็นหมื่นค่ะ
หมดแล้วเป็นหมื่นเนาะ
ค่ะแม่น จากสองหมื่นก็ได้ค่ะสองหมื่นหมื่นกว่าสองหมื่นสิได้ ถ้ามื้อใดคือว่าช่วงวันหยุด รถทัวร์รถหยังมาเที่ยวแม่นบ่ เราเป็นคือจั่งของฝากจั่งซี้เราจะก็ ก็จะได้ ได้ ได้หลาย อยู่ร้าน อยู่ร้านเรามีแต่เจ้าแต่นายใหญ่ใหญ่ ผู้ว่านี่เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่ไปกิน
อ๋อ
ค่ะ ผู้ว่าหัวหน้ากรมชลประทานเพิ่นก็มาเอามาซื้อเที่ยละสิบโลยี่สิบโล เราเฮ็ดแบบว่าให้มันเน้นความสะอาดแล้วก็ผลิตภัณฑ์เรามันได้คุณภาพ